สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาจันเพ็ง
และดิฉันนางสาวอัชราพิศวง วันนี้พวกเราสองคนจะพามาดูการดำเนินการของสิ่งประดิษฐ์การควบคุมงานฟาร์มอัจฉริยะค่ะ
เอ๊ะ มันอัจฉริยะยังไงหรอ
ก็มันสามารถที่จะทำงานด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องมาดูแลหรือว่าทำอะไรกับมันเลย
ว้าว มันน่าทึ่งมากเลย งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาค่ะ
นี่คือเครื่องอะไรหรอ
นี่ก็คือวาล์วที่เราสามารถที่จะเปิดปิดหรือเปิดปิดน้ำเพื่อที่จะลดต้นมะเขือได้ค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดปิดเอง แต่เราก็สามารถที่จะมาเปิดปิดใน แอป Blynk App ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ พอเปิดการทำงานมันก็จะทำงานขึ้นมาเองแบบนี้
ว้าว ทำงานได้จริงๆด้วย
แล้วพอเราปิดมันก็จะปิดการทำงานค่ะ น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนงานต่อไปเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วนี่คือเครื่องอะไรหรอ
นี่ก็คือกล้องเพื่อที่จะจับดูการทำงานของเจ้าตัวเครื่องค่ะ และก็ยังสามารถที่จะดูผู้บุกรุก หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาในฟาร์มเรา แล้วก็สามารถที่จะดูได้
โห แบบนี้ดีมากๆเลยนะ
ก็มีหน้าที่คล้ายๆกับกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วที่เธอว่ามีเครื่องควบคุมงานฟาร์มอัจฉริยะ มีแค่นี้เหรอ
มันยังมีหน้าที่ไม่แค่นี้ค่ะ คือมันยังมีอีกหลายอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูการดำเนินงานของเจ้าตัวเครื่องควบคุมงานฟาร์มอัจฉริยะ เรามาดูปุ๋ยหมักที่ใช้กับเจ้าตัวเครื่อง ให้ปุ๋ยให้น้ำปุ๋ยและสารชีวภาพไล่แมลงกันก่อนค่ะ ฮอร์โมนปุ๋ยหมักฮอร์โมนผลไม้ และปุ๋ยหมักสารชีวชีวภาพไล่แมลงสองตัวนี้จะนำไปผสมในเจ้าตัวเครื่องให้น้ำปุ๋ยและสารชีวภาพไล่แมลงค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราไปดูตัวเครื่องด้านในกันเลยค่ะ แล้วนี่คือเครื่องอะไรหรอ
อ๋อ มันก็คือเครื่องให้น้ำปุ๋ยและสารชีวภาพไล่แมลง ก็สำคัญกับเจ้าตัวปุ๋ยหมักที่เราให้ดูตอนเมื่อกี้เลยค่ะ
อุ๊ย ไหน ลองใช้งานให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ เพียงแค่เราเข้าไปในแอป Blynk แล้วก็กดเปิดน้ำค่ะ มันก็จะทำงานแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เราสามารถที่จะเปิดปิดโดยที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องมาเปิดปิดเอง แต่เราก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านแอปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือแบบว่าอยู่ไกลขนาดไหนเราก็สามารถที่จะดูแลฟาร์มของเราได้ค่ะ
ว้าว สมแล้วที่เป็นเครื่องควบคุมงานฟาร์มอัจฉริยะ
ค่ะ
ว่าแต่เครื่องงานฟาร์มอัจฉริยะของเธอมีเพียงแค่นี้เองเหรอ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีเจ้าตัวเครื่องให้อาหารปลาอีกค่ะ
ไหนคือตัวเครื่องให้อาหารปลาเรา
นี่ก็คือเครื่องให้อาหารปลานะคะ ซึ่งหน้าที่ของมันก็จะเป็นการให้อาหารปลาค่ะ เราสามารถที่จะเปิดเครื่องได้โดยการใช้แอป Blink Blink App ค่ะ โดยการเปิดเครื่องก็จะทำงาน
ว่าแต่เครื่องนี้สามารถให้ได้แค่อาหารปลาอย่างเดียวเหรอคะ
สามารถให้อาหารสัตว์ได้ทุกชนิดค่ะ ถ้าเป็นอาหารเม็ด
อ๋อค่ะ
ก็ สงสัยหรือเปล่าคะว่าทำไมมันถึงได้เอ่อออกมาอยู่ที่เดียวกัน
สงสัยค่ะ
เพราะว่าตัวเครื่องจะทำงานได้แค่นี้ ถ้าเราอยากให้มันกระจายก็สามารถที่จะหาตะแกรงหรือว่าอะไรมารองเพื่อให้อาหารเม็ด กระจายได้ค่ะ หรือไม่ก็จะใช้วิธีการใช้ลมเป่าเพื่อให้อาหารเม็ดกระจายได้ทั่วถึงได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นไปเจ้าเครื่องต่อไปเลยค่ะ นี่คือโรงเรือนการเลี้ยงเป็ดและเลี้ยงไก่ค่ะ ส่วนนี่คือเจ้าเครื่องให้อาหารเป็ดและไก่ค่ะ การใช้งานก็คล้ายๆกับการให้อาหาร ปลาเลยค่ะ ก็ เวลาเราเปิดแล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนเหมือนเดิม แล้วก็แอป Blink App เหมือนเดิมค่ะ เวลาเปิดเครื่องก็จะทำงาน แล้วเราก็ แล้วพอเราปิดเครื่องก็จะหยุดทำงานค่ะ
จากที่เราไปดูเครื่องต่างๆในงานฟาร์มมานะคะ และนี่คือส่วนสำคัญที่สุดในการควบคุมงานฟาร์มอัจฉริยะค่ะ จะพาขึ้นไปดูการทำงานค่ะ ถ้าหากมันขึ้นไฟสีเขียวแสดงว่ามันทำงานอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นสัญญาณไฟสีแดงข้างบนนะคะ คือเครื่องมีปัญหาหรือขัดข้องเราเราต้องปิดและเปิดใหม่ค่ะ และเครื่องก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ